สวัสดีค่ะ น่ารักแพ็คคู่แม่วิกกี้เผยภาพคู่ลูกสาวน้องวิริน น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสาวคนสวย วิกกี้พีมนยา และลูกสาวน้องวิริน ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมด โดยเฉพาะสาวน้อยวิรินที่ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาทั้งหลายไปแล้ว โดยแม่วิกกี้มักจะออกมาเผยความน่ารักสดใสคู่กับลูกสาวผ่านทางไอจีตลอด อย่างล่าสุดวิกกี้เผยภาพคู่ลูกสาวขณะนั่งอยู่บนรถ งานนี้บอกเลยค่ะว่าสวยน่ารักทั้งคู่ โดยวิกกี้ระบุว่า หลังจากเปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จเด็กหลังห้องขอแชะภาพสักหน่อยก่อนออกเดินทางกันต่อ ลุยกันค่ะ งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความสวยน่ารักของคุณแม่กับลูกสาวกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ครอบครัวตัววอทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูไปหมด มีแฟนคลับติดตามเยอะมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ